เย็น เป็นนางแบบเลย สองดอก หมู่เดียวกันนี่ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนนะคะ ก็ พ้อกันอีกแล้วนะจ้ามื้อนี้ พ้อกันมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบสี่ สิบสี่แล้วเนาะจ้าวันพฤหัสบดีเนาะจ้ามื้อนี้ พาพี่น้องขึ้นเขาเลาะหาเก็บเห็ดคือเก่า มาลุ้นมาตามกันเบิ่งจ้าว่าเฮาสิหมานหรือบ่หมาน สิได้เห็ดอีหยังแน่เนาะจ้ามื้อนี้ ไปลุ้นไปนำกันเลยจ้า อันนี้เป็นเห็ดผึ้งแดงแล้วจ้ะเนี่ย ผึ้งแดงข้าม ดอกกำลังตะมุ นานเลยอ่ะ อันนี้ดอกนี่เป็นไงนี่ อือขาใส่ได้เลย นกยุงจ้ะ ดอกงามๆเลยดอก ดอกอ้อยเพื่อจะพี่น้อง เห็ดระโงก เครื่องแดง ดอกงามเลย เห็ดผึ้งสาดพี่น้อง มื้อนี้คนก็หลายได้สิมันส่ำใดเนาะพี่น้องมื้อนี้ เห็ดผึ้งสาด นกยูง ดอก ดอกพุ่นนะจ้ะ โอ้ พี่น้อง ขออนุญาตถอนเอาเลยนะจ้ะ คนมา ย่านบ่ทันเพิ่น คนนี้จ้ะ เห็นบ่พี่น้อง อีกสองดอกจ้ะ หมู่เดียวกันนี่แหละ หก เจ็ด แปด เก้าดอกพี่น้อง อีกดอกนึง อีกแล้วจ้า ขาลงเลยครับ อีกสองดอก แต่พ่อกันก็พ่อบ้าวเขียดพี่น้อง
เอารถมาจอดไกลไรพี่น้องสวัสดีครับ
เพิ่นห้องเพิ่นใส่เลยมาเบิ่ง
พอแล้วเก็บของไว้เพีย
<laughs> เพิ่นเหลือจ้าเพิ่น
ย่านเขาไม่ญาติ
อันนี้เห็ดเผิงแดงเห็ดเผิงนกยูงกันวะ
แมน
หมูมันอยู่พุ่นน่ะพี่น้องเพิ่นเลยเก็บกองไว้เพิ่นเก็บบ่ทันแล้วเพิ่นเอิ้นเฮาก่อนเนาะ
เพีย
เบิ่งเพิ่นปาดขาก่อน โอ้ยเห็ดเผิงแดงมันแซ่บเด้น่ะขาออกหน่อยๆเนี่ยเออ เสียดายหลาย เห็ดเผิงอันนี้มันขาแซ่บ อ่า โขกไม้มันก็เลยเห็ดออกไม้นะจ๊ะเห็ดกำลังออก เป็นไรกันสิครับ เดี๋ยวลองดูต่อ ต่อเลย ผมเลยจ้ะ
อย่างงามเลยพี่น้อง
เห็ดหมูเดียวเพิ่น
พอแล้วพี่น้อง ดอกนี้ นี่ผมก็ไปยี่สิ
หนึ่งดอก พ่อทิศใช้พี่น้อง
โอ้เราพอจะเดียวนะอยู่ฟังนะเดี๋ยวก้อนหินใหญ่อะติ
เบิ่งเห็ดทิศใช้กัน
เส้นก้อนหินใหญ่ก็ไปหันน่ะ
พุ่นน่ะ โอ้เพิ่นได้หลายละ อืม
มันจะเห็ดเถ่าๆดอกพี่น้องคือคนเก็บมันแหละ
คนเจ็บต่อแล้วติ
โซะคือกันแหละ
อันนี้เห็ดเฮา โอ้มีแต่ผู้แดงๆเนาะ เผิงแดงจ้ะ อันนี้เป็นเห็ดเผิงแดงขาลาย ขาเสียบเด้อนี่พี่น้อง นี่ก็เห็ดเผิงแดงอีกคือกัน ขาเหลืองดีหุ้ยเลย สามดอกใต้ขอนเด้อ พี่อีกดอกเนาะ โอ้ยกำลังอุ้ย กี่น้อยๆ เย็น เป็นนั่งแบบเลย ดอกง่ายละดอกนี่
โอ้ขายาวขึ้นเทินเลยพี่น้อง
เป็นไง โอ้สวยงามอยู่ ผึ่งเขาคาไล่ ผึ่งเลือด นกยูงเขียวจ้ะนี่ ต้องปาดออกให้เห็นสีเหลืองสีจ้ะ ถ้าสั่นสิขม หมองนี่ขึ้นมานี่ขมจ้ะพี่น้องนี่นี่จังสิบ่ขมนะจ้ะ มันสิออกเขียวๆขามันน่ะ นี่จ้ะ ขม ขาขมดอกปักแง่เลยบัดน่ะ
แดง
นั่นนึงหันเขาได้นกยูงเขียว ตัดกันไปพี่รถพี่
มา
โอ้ไม่ซูม
เดี๋ยว
แม่น โอ้โหโอ้โห
สองเสีย
ขาขมไม่ต้องดึงขึ้นมาดอกปาดโลด ถอยแล้วจ้า อันนี้เป็นนกยูงแดงเนาะ อันนั้นดอกไปใส่บุ
ตัวนั้นบ่เห็นดอกพี่น้อง
เขากินดอกแล้ว ปาดตรวจรวดเปียงดึงขึ้นมามันยากเลย
อ๋อติด มันติดไหม อ้าว
เอารถเอาขาก็เอา
กระเตะเอาไปกินอะไรท่าพี่น้อง
ขาก็อ่อนอยู่พอกินได้อยู่ ถ้าขาแก่กินบ่แซ่บ อหย่างคือเป็นจั่งซั้นมั้จ้ะผู้ใดผู้เพิ่นมาเหยียบ
โอ้ <laughs> เป็นสินะบัด
เออค่อยกินบ่
ขาดแล้ว
จักผู้ใดแล้วเหยียบ นี่แต่คือ
เป็นลูกตายเลยตัวนี้ โอ้แกงแซ่บตัวเนี่ยเพิ่นน่ะ
เออ
นี่ดอกนึง
เห็ดผึ้งแซ่บเนาะ
ดูพี่น้อง ดอกนึง ขาไปละ อีกสองดอก
แกงแซ่บเขาพริกเขาเกีย
โอ้บ่มีปุ๋ยเนาะค่ะ
ออกแบบจังใดบุเนี่ย
บ่มีปุ๋ยมึงนะ
ได้สองดอกแล้วมื้อนี้ได้เห็ดระโงกขาวดอกหนึ่ง
อืม
มีแต่เห็ดผึ้งนกยูงเนาะ เห็ดผึ้งอันอื่นก็บ่หลายจ้ะ ออกแต่เห็ดผึ้งนกยูง ออกห่างๆแต่ว่าผู้มาก่อนก็ได้ก่อนละจ้ะ ผู้มาทีหลังก็บ่ปานใดเนาะดอกนี่เป็นสามดอกเนาะ
สามโอ้ถือ
ข้าวเด้อ งามเนาะ
โอ้ครับ
เคยออกหลายๆก็ออกห่างแต่ผู้หมู่นี่เนาะ รอดขอนเอาโลด โอ้ดอกงาม
ตะไคร้พี่น้อง เป็นไงเนาะพี่น้องเบิ่งกันเด้อ เบิ่งโฉมหน้าเพิ่นเออเพิ่งแดงเออได้อยู่หลายดอกอยู่ตัวนึง
ๆแดงไป หลายแล้วเนาะอ๋ออ๋อเก็บ
โอ้หลายดอกอยู่พี่น้อง
เห็ดผึ้งแดงจ้าเห็ดผึ้งแดงบัดนี้
ใครเนี่ย หมูอยู่อันนั้นนะคือบ่ออก เพิ่นนึงมอไหม
ย่างติดเศร้า หอกแหก หอบขึ้นโน่น เอาทาไหมกัน เห็นยังกินมั้ง
โอ้ได้บ่เนาะบาดนี้
นี่กำลังจะงงนะ
ได้เยอะดอก ไปได้ตั้งแต่ขาดอกบ่เห็น
ขาก็เสียบเด้อ โดด
ดอกน้อยพี่น้อง
เอาเบิด
จงไว้ก็บ่ได้ดอก
เหี่ยว เห็นบ่กิน
เห็น เก็บดอกครับ แปดดอกนี่พี่น้อง เก้าดอกนี่
เบิ่งแทบสิสู้ห่มอยู่หั่นล่ะแต่ว่าบ่เห็น เพิ่งเห็นห่มนี่ล่ะ นี่
สิบแล้ว สิบเอ็ดดอกนี่พี่น้อง สิบสองดอกนี่ สิบสองแล้ว
อืมนี่จุ่มสามเลย
สาม
สี่พุ่นติ
สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด
โอ้ มันตัวนี้ ไม่ดีจ้ะ คู่หนึ่ง เราเขียนไม่เขียนให้ดอก
โอ้
พะโล้พะงานบ่
เนาะ
เนี่ยโมแล้ว มันต้นไผ่ เคยออกลายแต่ออกซ้ำนี่นะดอกข้างนอก ดอกนี้เป็นเสื้อแล้ว ในดอกนี้ โอ้ อีกสี่ดอก สองดอก เอาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง กลับมาถึงช่วงท้ายของเราแล้วจ้ามื้อนี้ มาเบิ่งผลงานของเราเนาะจ้า นี่เป็นกระตาของเรา ตาของยายวาดอันนี้ตาของพ่อบ่าวเขตด้วยจ้ะเนี่ย ก็ได้กระมันอยู่เนาะจ้า
ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ซ้ำนี่พี่น้อง
มันเป็นเห็ดออกไหมเนาะโคกเนี่ย เห็ดเพิ่งเริ่มเริ่มออกโคกเนี่ยแต่ว่าหัก จะจังใดดอกพี่น้องออกแบบเบิด
ออกหน่อยแล้วก็เก็บเอาเก็บเอาเบิดพอดี
จะออกแบบใด เพิ่นก็มาเก็บก้อนเฮาอยู่จักสองสามมื้อแล้วล่ะเนาะจ้ะเฮาก็เพิ่งขึ้นมาโคกเนี่ย เพิ่งขึ้นมามื้อแรก ก็พอได้เก็บได้เลี่ยมอยู่เนาะจ้ะ เพราะว่ามันกำลัง เบิ่งนะจ้ะ โอ้ยดอกแดงให้เบิ่ง งานเห็ดผึ้งแดงนะจ้ะนี่เห็ดผึ้งนกยูง
เบื้องนี้พี่น้องให้คักเลย เบิ่ง
อ๋อไปเต่าซ่อน
เนาะ
สองคนเฮาก็สิได้อยู่ดอกตาหนึง
เรียนทอนแล้วพี่น้อง
เต็มตาอยู่ดอกพอดีตาหนึ่งเนาะจ้ะ จะได้ก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเราจะได้พ้อกันคลิปต่อไปเด้อจ้ะ รอลุ้นกันต่อไปว่าเฮ็ดหยังสิออกเนาะจ้ะ ก็ได้เป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกความห่วงใยนะจ้ะ สำหรับมื้อนี้เราสองคนลากลับบ้านก่อน เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพ่อพี่น้องไว้เก็บเห็ดนำกันเนาะจ้า
จ้า พี่น้องกินเห็ดน้ำกัน
มาเบิ่งเห็ดเพิ่น
หมานหมาน
ก็ได้กันสุคนเนาะ
บ่รู้
ได้สุคนอยู่มีแต่ดอกงามๆ
คนบ่เคยเก็บก็พอได้แกงอยู่พอได้แกงได้นี่น้ำเพิ่นอยู่
จ้า เห็ดมันฮอตตาสิออกเนาะ
จ้า
ฝนฮอตตาสิตก
ไปเฮ็ดจังไดมันดอกง่ายดอกงามเนาะ
อืมนี่นะ
มื้อนี้ล่ะจ้าได้หน่อยซุมื้อก็ได้เต็มตาอยู่
อืมคนมันหลายเนาะ
เออซุมื้อก็ได้สองตา
อืม
มื้อนี้ได้คนละครึ่งตา
ค่ะ
จ้า
จะอ่อน
เอาไปกินเนื้อไปจังไดนี่
อันเอาไปขาย
อือคืออยู่นี่
เอาเขาเจ้าขายลงแบบ
จ้าก็อันถ้าดอกตุ้มๆสิก็สามร้อยจ้ะ
อืม
ดอกตุ้ม
คันคันเหมือนกับตายังที่เจ้าขายจังหวะ
อันขายแต่เห็ดเด้กะตาบ่ขายเด้
โอ้โห ได้หลายโลอยู่นี่แหละ ฮะ
ก็
คันซ้ำนี่เจ้าขายจังหวะ
เหมาโลดอะบ่
ฮะ
เหมาฮื้ออันจังใด
คันถ้าเมากระตาที่เจ้าขายจังหวะ
เดี๋ยวแล้วจ้ะ เดี๋ยวนอกคลิปเขาจังคุยกันเนาะจ้ะกะมานสุขูสุคนอยู่จ้ะเพราะได้อยากได้กินเนาะถ้าออกบ้านก็ได้กินรถละ
เป็นปั่นให้
จ้า